Say hi. สวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราใส่ชุดนักเรียนอีกแล้ว ก็คือเรามีถ่ายรูปรวมนะคะที่โรงเรียนก็เดี๋ยววันนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะคะ ก็คือครีมนัดกับเพื่อนไปด้วยเพราะว่าเพื่อนจะมาบ้านครีม ซึ่งตอนนี้เวลา8โมงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่มานะคะเพราะมันเพิ่งตื่นนอน เพื่อนมาแล้ว มาตอนกี่โมง แปด แปดเออแปดแปดเท่าไหร่นี่แหละ8:40แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกแล้วนะคะว้าไปที่โรงเรียนชวบ
เรานั่งแท็กซี่แล้วนะคะ
สีผมกูอะ
ได้
ดูดิ เอ๊น้องสาวรอคนเดียว หงอยหงอยเหงาเหงา นะคะอุ้ยมึงสีผมกู ไม่เรียนอะไรเชียว สีไฮ ไฮ ไฮ เรียนนานแน่เลยอุ้ยเสียงออด
ขึ้นเวอร์
เพื่อน ใหญ่ขึ้นอะไรกูว่าปกติ
มันใหญ่ขึ้น
ไม่คือเราไม่ได้
ปกติอะมันเท่าธงนี้เว้ยธงโรงเรียนเห็นไหม
มาโรงเรียนนานหรือเปล่าอุ้ย
ไม่ มันใหญ่ขึ้น
มันจะติดอันนี้อยู่แล้วนะ มันจะติดกับ
อ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล มาแล้วมากันนานยัง ก็บางไกลยิ่งมาช้าไง ดูเพื่อนๆเซ็นกันนะคะ เซ็นให้กูด้วย เฮ้ยให้อะไรให้อะไร ให้อะไรอ่ะเสื้อ อุ้ยมึงขอบคุณมากเอ้ยกูก็มีแป๊บนึง นี่ หาชื่อแป๊บ
โอ้ยแรงมาก
อันนี้คือที่ธรรมชาติให้ นี่นะคะ คือของที่เราเตรียมมา อันไหนเสื้อกูอ่ะ อ๋อโอเค
กูจะเขียนรอบนี้
ได้ อันนี้ของใคร ไป ส่งมอบ อุ้ยอะไรอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อ่ะอันนี้ของพวกมึงตรงนี้ตรงนี้ รับเดี๋ยวนะ ของแอมแอมเร็ว รับ ตั้งใจทำอ่ะ เออ น่ารัก เขินว่า อยู่ไหน นี่ ชมพู่ อันนี้คือแก๊งเรานะคะทุกคน แบม แล้วก็เชอรี่ เชอรี่ ให้เชอรี่ก่อน นี่ ไปอ่านไป พี่ตาย พี่ตาย ตายพัทรภา แปลว่า แปลว่า ของ มึงนี่นาย ไม่รู้เลย โอ้โห เฟกมากอะ นี่ดู นี่
เดี๋ยวจะกลับไปอ่าน
แบบปีของเนย ให้เซ ให้เซ อุ้ยอย่าไหว้
โอ้โหน่ารัก
เตรียมตัวถ่ายรูป ที่ประจำของพวกเรานะคะทุกคน อุ้ยแพ้สีผมเราสองคน ฉันเด่นจังหมายถึงสีผม ไอแบบมายังไม่เห็นไอแบบเลยวันเนี้ย เซฮาย ว่าเราได้โดนด่าแน่เลย
สอนกูจนจบ
จะเป็นสาวที่ไหนคะ
ราชภัฏสุสนันท์ค่ะ
อันนี้สาวมสวอันนี้สาวไหนคะศิลปากรค่ะ อันนี้สาวที่ไหนคะนิสิตไหน
มาสยามค่ะ
นิสิตที่ไหน
บ้านสมเด็จธรรมยา
อันนี้นิสิตที่ไหนคะนิสิตไหน
ศิลปากรค่ะ
พวกเรามันเลิศว่ะ โอ้โหอุ้ยท้องฟ้าสวยมากท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าสวยมาก เหลืออีกคนนึงนะคะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
ท้องฟ้าสวยไม่ใช่เรา
อ้าว คุณครูคะ บ๊ายบายนะคะ
รักนะคะ
รักเหมือนกัน
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บาย
ไปแล้ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ผ่านเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
จะบอกว่าคือแบบเขาให้ยืนตรงใช่ไหมแล้วคือไม่ชินกับการยืนตรงมากแล้วมันยืนเก่งปากสั่น
มึงกูก็ยืนแล้วปากสั่น ฝาแฝดนะคะ
มึงไม่ขับเลยอะ
ไม่เอาอะ ลืมนะค่ะ มึงได้ของยังให้เลยใช่ปะ
แจกแจกแจก
เอ๊ะแบบนี้ เอ๊ะไปเจอกันนะไอ้แบมรอก่อน
ไอแบบไว้คนท้ายเอาดิ อย่าว่า อุ้ยถ้าเป็นเงินกูจะดีใจมากไม่มีอย่าหวังอย่าหวัง
สัก20
ไม่มี
กูเปิดถ่ายเลยได้ไหน
กูวาดเองนะบอกไว้ก่อนข้างใน ถ้าเจออะไรก็แล้วแต่กูเป็นคนวาดเองหมดเลยนี่บอกไว้ no ไม่มี ไม่มีเลย เข้ามา
ไปจ้า แจกของแจกของ
เอ ใครเลขที่7อ่ะอุ้ย อะไรวะ เมื่อวานอ่ะได้กูวันนี้ได้ต่อก็ห่างกันดิห่างกันดิ
สวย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 
ตากล้อง ปะ
ไม่เหลือ
อ้ามอย่าพึ่งอ้ามอย่าพึ่งกลับ พีช กลับยังอ่ะ อ้าวค่ะ
นี่นะคะ
เอามา ไอแพงอ่ะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ไม่บอกมาได้รับนึง
แจกของค่ะ
ไปเข้ามา ไอปลาให้แบ่มให้ข้าวมาปะยังไม่เห็นนะเอาเหรอข้าว
ต่อไปต่อไป มา ยังนั่งข้างกูอยู่เลย
พลอยแก้ว
ป๊าด นะคะทุกคนผลงานนะคะใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ4 วันค่ะ3 วัน4 วัน ไอนิวไม่มา
หลายชั่วโมงนะคะ
ไม่เห็นอ่ะ ไอเบลไม่มาให้แบบ อองโอปอ
โหเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เอาใบตองไง
อุ่นยังไม่มาหยกยังไม่มา
เอาใบตองกับเฟิร์สอะนั่นไหน
เฟิร์สให้ไปแล้วปะให้ไปต่อ
ใบตองอะ
นี่ไงเสื้อพวกกูอะเขียนให้ด้วย
มึงเอาเสื้อมาด้วยเหรอ
อ่ะมึงกูฝากให้มึงให้ปอไฟแดด ให้มันหายไวๆเด้อ
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะไม่บอกจะบอกว่าอย่าหวังเรื่องเงินไม่มี
กำลังคิดเลย
อ้ามให้กูเหรอ
เอายังไม่
อ้าวแล้วมันอยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้วไม่รู้มันฝาก
แล้วของกูยังไม่ได้ให้มันเลย
ตอนแรกคิดว่าเงินเนี่ยไม่มีสอง
ไอพิมพ์อะ พิมพ์
น่ากินที่สุด
ขอบคุณมาก กูมีของมึงเหรอเราแป๊บนะได้มีเหรอ
ใครอีกอ่ะ เอาว่า แลกของแลกของ
กูตากล้องตากล้อง
กูแลกใจ
เอ้ยอะไร เราไม่ได้หวังอะไร
ฮะ
เราให้ทุกคน ตอนนี้ตามล่าหาเพื่อน นะคะ อย่าลืมนะเนี่ยอย่าลืมนะเนี่ย
อุ้ยถ่ายวอล์กเหรอ
ใช่
ถ่าย
คนนี้คนที่มาสาย
ไหนดูศิลปะดิ
ไม่ได้ถ่ายเยี่ยอะไรกับเพื่อนเลย
เนี่ยค่ะทุกคนเราจะกินให้หมดเลยนะคะ ได้มาจากหัวหน้าห้องเลยนะคะ แอมอย่าขวางกูแอมอย่าขวางกู
นี่ให้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ให้มัน
อุ่นเมื่อกี้กูเจอมันเมื่อกี้
อ้าว
นี่กูเจอมันเมื่อกี้ เออมันเหลือ
ไอเฟิร์นไอเฟิร์นได้
คนตลก
พลอย
แรกนะคะ
อย่าว่าเสร็จแล้วครบแล้วเหลือแค่อุ่น
ครบแล้ว
ใช่มึงถ่ายใครอ่ะ เหลือแค่อุ่น ปังปอนแล้วก็นิว ครบแล้ว
กี่ใบคะ
ห้องเรามากี่คน33คนแล้วก็บวกกับอีก3คน6 3 6
3คนสุดท้ายนะคะ
ใช่อันนี้อุ่นให้ สวัสดีค่ะ ครูสวยมาก
จริง ไอ้ที่ถ่ายทุกอย่าง
ไปไหนต่อ ไปต่อนะเดอะมอลล์ไปเดอะมอลล์หรือไปไหนดีซีคอนหรือเดอะมอลล์
ไม่รู้แต่
ไปไหนดีเดอะมอลล์ไหม
ไปเซ็นทรัลนะ
จะนั่งไม่เอาอุ้ยให้กูเหรอขอบคุณมากถ่าย IG ถ่าย IG อ้าวกูก็มีนะ ขอบคุณมากจุ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชามาชาติให้ขอบคุณนะ พี่ใส่เปย์อันนั้นของกู จำกูไว้ด้วย จำไว้ อุ้ยดูเพื่อนให้ ไอ้สัส ให้น้องเนยนะคะจะเอาไว้ป๊าปี้ของเนยนะคะทุกคน
แต่อีหลังก็คือเขินมาก
บ๊ายบาย โคซัน เพลงเดียวกัน
ไม่คนละเพลง
อ้าว ที่ผ่าน
เออใช่ค่ะทุกคนคนละเพลง
เด้ ไว้เจอกันใหม่นะมึง โอเค อ๋อมันต้องแบบว่า
ขนมครั้งสุดท้าย
อุ้ยขอบคุณมาก คุณมีบุญคุณ
อันใหญ่หลวง
ตั้งใจเขียนมาก
จริงเหรอ
มุมตั้งใจเขียน
โอเค
ให้เพื่อนอุ่นดูหน้าดูหน้า
เฮงเฮงรวย
เพื่อนของสุขภาพมาก นี่เพื่อนให้เพื่อนให้อ่ะ
แกสุดขออวยพรให้โชคดี อันนี้มึงใช้คู่กับกูแล้วแหละ
อุ้ย คู่ชีวิต
คู่ชีวิต
อ่ะใครอีกใครอีกแอม
ขออวยพรให้มึงสิริมีสิริมงคล
สิริมงคล
แพ้นะแพ้นะ
ไปไหนอันเนี้ยเพื่อนให้นะคะ ให้เรามีความ
ความโชคดีอวยพรอวยพร
โชคดี มึงได้อะไรมึงได้อะไรได้อะไรมาสักที มันก็รวยอยู่แล้วว่า
ใช่เพราะว่ามันรวยอยู่แล้วกูเลยให้มันเราจะได้หวังพึ่งมันได้
อ๋อ อ๋อเอ้ยฉลาด
ใช่ไหมเออเผื่อแบบขัดสนเงินทองเฮ้ยนี่ยืมตังค์หน่อยอย่างนี้ใช่
เออ ฉลาดว่ะเหี้ย
เต็มเลย
เขินอ่ะ อ้าวเขียนผิด ว่าตกไว้แต่จะเขียนใหม่อ่ะแต่เขียนไม่ ไว้เจอกันไหม ได้ไว้เจอกันไหม น้องตอง เออ bye bye นะไว้เจอกันใหม่ นี่เพื่อนปอน เพื่อจะ มานั่งคุยกัน
อยากให้เธอเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
อันนี้คือให้ธรรมชาติ แต่ธรรมชาติไม่หยุดฟัง เฟิร์สมีแป้งไหม แป้ง มีแป้งไหมถามว่ามีแป้งไหม เอา
เออกูถามว่ามี
แป้งไหมเอ้าจะได้ยินว่ามีเอาแป้งไหมถามว่ามีแป้งไหมเอา ไอ้ทำไมวะ ไอ้เหี้ยถามว่าเอามีแป้งไหมเอา เดี๋ยวเราจะทิ้งโทรศัพท์ให้เพื่อนๆนะคะ พูดถึงเราแล้วก็พูดถึงห้องให้หน่อย
ฮัลโหลทุกคนให้พูดถึงห้อง
บอกแล้วหยิกมากเลยอ่ะ
เออดูหน้ามาพูดดิ
เฮ้ยเราขาวมาก
ช่างมันเถอะเออแต่กูขาวอ่ะเออก็บอกว่าให้พูดถึงห้องแล้วก็พูดถึงไอ้ครีมก็ครีมเป็นเพื่อนที่
คนที่น่ารัก friendly
เออ
แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็น visual ของห้อง
visual
visual แบบ
visual แปลว่าแบบคนที่หน้าตาดีเออ
หน้าตาเป็นหน้าตาของห้อง
ใช่ก็เป็นคนที่สดใสร่าเริงแล้วก็เป็นพลังบวกกับห้องแล้วก็เป็นบล็อกเกอร์แล้วนี่มาทำอะไรครับเนี่ย
แบบว่าเป็นสีสันของห้องมาก
คาดว่าอนาคตน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ดังมากๆเหมือน
ใช่ รักมาก
ๆใช่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
กัน จริง
พูดดีเอาไป 20
ราย ได้10 ล้าน
เอออย่าลืมฉันนะจะไปยืมตังค์
เออ
นั่นแหละก็มีประมาณนี้ก็อยากบอกว่าทุกคนในห้องแบบว่าน่ารักมากฉันรู้สึกว่าถ้าแบบไม่ใช่สามคนเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้แบบดี
สังคมดีมากเลย
เออ
ขนาดเนี้ยก็ได้แบบว่า
ใช่รู้สึกว่าเรา
เราไม่ค่อยทะเลาะกันเลยอะ
ลงตัวกันมาก
จริงแกจริงโอ้ครีมเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกันมาตั้ง6 กว่าปีนะเธอก็อย่าลืมการรักมากๆรัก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 ไม่รู้จะพูดยังไงโอเคนะ
เออ โอเค บ๊ายบาย
Love บ๊ายบาย
ครีมก็เป็นคนน่ารัก friendly นะคะ เหมือนเป็นเด็กกิจกรรมของห้องก็เหมือนว่าคอยเป็นคนที่entertain เพื่อน แล้วก็เป็นคนที่แบบมีพลังบวกตลอดเวลา ก็ดีใจมากที่ได้เป็นเพื่อนครีมนะคะ เพราะว่าครีมก็เหมือนเข้ามาสอนให้เราแบบเป็นคนใจเย็นมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่เคยเจอเพื่อนที่แบบ ซื่อเหมือนครีมอะไรอย่างนี้นะคะ ดีใจมากที่ได้เจอครีมแล้วก็อยากเป็นเพื่อนกับครีมตลอดไปเลย แล้วก็เป็นห่วงมันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการคบเพื่อนหรือว่าการไว้ใจคน เพราะว่าครีมเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายมากๆอยากจะบอกครีมนะว่าไม่ว่ามึงจะเจอปัญหาอะไรมึงก็จะมีกู กูบอกมึงแล้วว่า ถ้ามึงมีปัญหาก็คือมึงจะมีกูอยู่ตลอด แต่ต่อให้มึงแบบมีความสุขแล้วหรืออะไรแล้วอ่ะมึงไม่ต้องนึกถึงกูก็ได้ เพราะว่ากูจะอยู่กับมึงทุกช่วง ถ้ามึงอยากให้กูอยู่ในตอนที่มึงมีความสุขกูก็จะอยู่ แต่ถ้ามึงอยากให้กูอยู่ในตอนเศร้ากูก็จะอยู่เหมือนกัน กูรักมึงมาก ขอให้มึงโชคดีในชีวิตมหาลัย ก็ขอให้มึงได้เป็นดาวมหาลัย ได้เป็นดาราที่โด่งดัง เป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็อย่าลืมกูนะ
น้องครีม ดีใจที่ได้รู้จัก รักมึงนะ รักมาก จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย ขอให้ครีมมี่เนกุนะคะคบกับบอลไปนานๆนะคะ อย่ามีปัญหานะคะ
ขอให้ลูกพี่ครีมได้เรียนอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้พี่ประสบความสำเร็จมากๆ ออกมาขอให้เป็น beauty blogger และยูทูบเบอร์ที่ดี
ขอให้เป็นดาวหมาลัย ไม่แน่นะใครจะไปรู้
ขอให้พี่คบกับพี่บอลเป็นนานๆนะครับ
Yes ถูกต้อง
ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการ
แป๊บนึงคลิปมึงต้องใส่ฟิลเตอร์ให้กูนะกดเลยมึงต้องใส่ฟิลเตอร์ให้กูสัญญาก่อนแล้วจะพูด อ่ะแก้วมีอะไรจะบอก ไอ้อุ่นพูดไอ้อุ่นพูดอุ่นพูดอันนี้ถึงครีมพูดถึงครีม
คือครีมอ่ะสดใสมากพลังบวกอะ active ตลอดเวลามากเว้ยคือเป็นสีสันของตลอดก็คือดีมากเลิศสุดยอด
ทำไมมันคิดได้วะ
ก็กูหัวดีไง
เขินนะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆกับชีวิตในรั้วมหาลัยพบเจอแต่เพื่อนดีๆสังคมดีๆโอกาสพัฒนาในชีวิตดีๆแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเพื่อนโชคดี
กูก็ตามที่เพื่อนเพื่อนพูดมาเลยล้อเล่นล้อเล่น
กูขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมหาลัย ขอให้มีความสุขมาก
เขิน ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตั้ง6 ปี ถึงแม้ว่าปีสุดท้ายกูจะย้ายไปห้องอื่น แต่กูก็รักมึงที่สุด
มันไม่ได้พูดถึงมึง
ไม่กูคุยกับครีมกูมันนั่งอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวมันได้ยินต้องพูดเบาๆ
หลังเสานี่เอาเอ้ยเฮียใช่หรอโอเคถูกหวยก็มาแบ่งกูบ้างนะ
ของกูก็อุ้ยกูไม่ได้จะพูดเขินนะมึงก็ขอให้ คบกันไปนานๆขอให้เป็นดาวมหาลัยขอให้สวยๆรวยๆรวยแล้วแบ่งกูด้วย ล้อเล่น
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ครีม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ครีมมีความสุข very very much ว่า ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จสมหวังกับทุกอย่างที่เธอหวังเอาไว้กับทุกเป้าหมายที่เธอตั้งเอาไว้ จากนี้ยังไงเราก็เจอกันอยู่แล้ว เราอยู่ที่มอเดียวกัน
กูเป็นเพื่อนกับมึงมา6 ปีใช่ไหม กูบอกเลยนะว่าทั้งชีวิตอะมึงสุดยอดจริง ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำมาให้กันมึงสิวขอโทษที่เคยทำให้น้อยใจตอนนั้น ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ ยังไม่ได้พูดเลย เฮ้ยยังไม่เสร็จเลย ขอ กูขอให้มึงประสบผลสำเร็จขึ้นก็ทักมาบอกได้ทักมาถามได้พวกกูยินดีช่วยทำได้ไหมก็ต้องดูอีกทีนึง
รักนะจุ๊บ
ใช่รักนะขอให้มึงเจอสิ่งดีๆจริงๆนะเว้ยขอให้มึงเจอแต่เพื่อนดีๆสังคมดี
ๆโดยเฉพาะสังคมดีๆเนี่ยต้องมีเลย
ขอให้รักมึงตลอด
ใกล้ห่างแต่ใจไม่ห่าง
ใช่มึงรู้ใช่ไหมพวกเราไม่มีทางห่างกันยังไงมึงดูสภาพเราแต่ละ
อันดับแรกนะมึงกูจะบอกแล้วให้ไอ้สองคนเนี้ยมันตอบแชทก่อน
อันดับแรกมึงให้มันเลื่อนนัดทุกคนได้เวลาจะไปไหนด้วยกันอ่ะมึงกูอ่ะไปบ้านมึงตลอดมึงชวนมันปุ๊บกูไปพ่ออยากไปบ้าน
ต่อไปนี้ถ้ากูไม่ไปมึงปรับกูครั้งละ100เลย
โอ้
เย็นเย็น
ค่ะพวกมันพูดจบแล้วนะคะเดี๋ยวคิมก็จะไปฟังตอนตัดต่อนะคะ
ฟังรู้เรื่องหรือว่า ฟังรู้เรื่องเปล่าถ้ามึงได้ตัวเสลอไปมึงจะหาเลย
ตัวเสลออะไรเมื่อกี้เหรอ ขอให้เพื่อนหน่อยให้ เหมือนอะไรนะเอาจริงเหมือนนะเหมือนอะไรเหมือนแฟน
ทุกคน Teacher Wait a minute ไปไหนแล้ว Teacher
เร็ว เร็วเร็ว
ฮะความกล้องขออ่ะได้อยู่ เร็วเร็ววิ่งมาทุกคนเร็ว วิ่ง ไปแล้ว บายบาย เร็วยังไม่ได้รับไปพอนะ ไว้เจอกันใหม่ บายบายนะ
อุ้ยดอกไม้สวย
อ๋อบนหัวกู
ไม่ดอกไม้สีม่วง
อ๋อ อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
เออจริง
ร้อนจนเหงื่อออกเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะไปเอาเงินที่ธนาคารกันนะคะทุกคนตอนนี้คือหน้าดำหน้าอะไรไปหมด ใช่จะไปเดอะมอลล์ต่อด้วย ใช่อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเบี้ยว โอ้ เราต้องบอกเขาว่าอะไร กระดูกของมึง นี่นะคะคือดอกไม้ที่บอลให้เราไม่ใช่ที่แฟนให้ตั้งแต่ม.3 เขาซื้อเอง
นี่ดู reaction เพื่อนนะ
เป็นอะไรกันนะ
มด
พร้อมแล้วค่ะครูต้องออกมามันหมดอ่ะ เลิศมากใช่
ย้อนแสงวะ
ไม่ย้อนสวย นะคะอันนี้คือยังไงเหลือใดๆขอบคุณค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะครูได้ค่ะ ไปค่ะ ลงยามสวัสดีค่ะ ไปเดอะมอลล์ได้เวลาถึงไปเดอะมอลล์แล้ว เฮ้ย แท็กซี่ ไปแล้ว นั่งไงนั่งไง ไป
เราไปกินของ
ไปไอจิ๋วเข้า ถึงแล้ว เอ้ยไปเพื่อนเขานั่งกินข้าวรอกันอยู่นะคะ เราจะรีบวิ่งขึ้นไปเจอกัน นี่
นี่นะคะทุกคน
เราไม่ต้องกลัวว่าเราไม่ได้แบบแอลกอฮอล์ใช่ไหมเพราะว่าเรามีสเปรย์
ตอนนี้หิวน้ำมากน้ำลายบูดแล้วค่ะ
ถึงที่แล้วค่ะ อุ๊ยซัดน้ำไปหมดแล้ว ทุกคนมันมีปะ รอดแล้ว นี่เพื่อนๆที่มานั่งกินรอ อิ่มยัง โอเค ยาวนะ ยาวๆ <laughs> ยาวไปค่ะ เพื่อนๆ ยาวไปค่ะ ยาวไป ไอแพรวา
ตรงนู้นอีกแล้ว
ไป ยาวไป เมษา ไหนดู
ตกใจเป็นไง
เอลลี่กูถ่ายมึงไม่ได้อะ ได้เงินมาแล้วก็ต้องใช้หน่อยนะคะทุกคน เรายังไหวกันอยู่เรายังไหว ไอเนี่ยเพื่อนแบ่งกัน ให้มึงให้มึง
อ๋อเพื่อนขออีกอันนึง
ไม่เอา
โอ้ยกูก็ว่าอยู่
ไม่เอา ดูมันดิ
เอา ไอ้จงปุก
อันนี้จงปุกใช่
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
จงปุก
อันนี้ค่ะ โรเซ่ ไม่ใช่อะไรมีอยู่แค่4 คนตอบผิดก็ไม่รู้
นะคะคือ skill ที่เราทำไปครีมต่อยอามาเพื่อนๆ อันนี้ warm ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยออกแรงตั้งเยอะ เอ้า เบากว่าตอนแรก อย่าเลี้ยง ได้เยอะอยู่นะ ไอ้เพชร 4 บาทโว้4,000อะเดค่ะคนเขาขอแก้ตัวนะคะไม่พอใจกับคะแนนตัวเอง นี่คือแรงจริงๆของเพื่อนผมนะคะรอบเมื่อกี้มันแค่ซ้อม ไหนดูหน่อยวิ 7,000 แล้วสองคนไม่ไหว ไม่ได้ไม่ให้จับด้วย อยากเล่นกับเขานะคะ แต่ว่าอยากเล่นเพลงหมอลำแต่ไม่มีหมอลำ
เต้นเดี๋ยว แบบเซิงหน้าฮาอย่างเดียวไงไม่เคยเต้นเพลงอย่างนี้ไง
เอามาออกกำลังกายยามเช้า ทีมอาม่าแพทอาม่าสี่คนอาม่ามาออกกำลังกายตอนเช้านะคะ อุ้ยว้าว เราจะโอลาในออกแบ่งทีมโอลาน้อยออก
เริ่มก่อน
เริ่มก่อนเหรอ ไอ้แพทโคตรแม่นอ่ะ
มันจะไม่ล้มเห็นปะไม่ล้ม
โอ้ยแม่นว่ะ มาเอ้ยทีมเรามันได้นี่คนนี้ คนนี้ไอ้แพทอะล้มหมดเลยอะยอด
ขอบคุณค่ะ
ตัวปัด เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว 2,000 2,900โอ้ย น้องได้เท่าไหร่อ่ะ 4,090อันนี้คือสกอร์ของทีมแรกนะคะอันนี้คือทีมที่สอง เย้เย้เย้ เย้ ก็ยืนมุงอะไรไม่ต้องแปลกใจนะคะ แอร์อยู่นี่ ชอบชอบ คนนี้ชอบ
ไม่นับเลยวันที่เราแบบไปเล่น
ย้อนไปตอนเด็กไปหาดูได้
พาเด็กๆมาทัศนศึกษานะคะ ยังไม่ออกอีกเหรอล้างมือ นานจังวะ
น้ำมันไม่ไหล
รอด้วยกัน ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านกันนะคะทุกคน สภาพ ยาวมาก มาแล้ว ไปเราแท็กซี่ ไว้เจอกัน31ก็ดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว เราสองคน สวีท
ไหนรับเลยคะ
แต่ร้อนได้สองกู
5 4 3 2
กูคิดงั้นเหมือนกัน กูมาแบบเกือบคนสุดท้ายเลยกูมาช้าๆเลยเพราะว่าแม่งบอกเลย
ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ขอตามใคร ให้มันด้วยตัวเองก็ทำให้แม่ภูมิใจ
คอนไว้
ไม่อยู่โน่นนี่อยู่โน่นมึงก็รู้ด้วย รู้ไหมว่าเธอน่ารัก ทาลาลาเบาเบา ตก คนเมาไม่เอาหรอก